อากาศเย็นๆครับ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวมาชม การทำคอกห่านโดยเน้นที่จะใช้ วัสดุที่เหลือใช้ครับ ราคาถูกถ้าเราหาซื้อ นั่นก็คือกระเบื้องลอนคู่ครับ กระเบื้องลอนคู่ ถือว่าเป็นเขาเรียกวัสดุเหลือใช้เลยครับทุกวันนี้ ส่วนใหญ่คนจะรื้อเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตครับ เปลี่ยนเป็นเมทัลชีตซึ่งก็จะมีวางขายถูกๆครับ ตามข้างทางครับ ตาม ร้านที่เขาขายไม้เก่าครับ ถูกมากครับ แผ่นหนึ่งไม่กี่บาท ยิ่งแผ่นแตกนี่แทบจะให้ฟรีเลยครับ แผ่นที่แตกใช้การไม่ได้ ครับ ซึ่งการทำคอกห่านนั้น ถ้าเกิดเรามองครับว่าเราอย่างใช้กระเบื้องลอนคู่เก่า แต่เราเพิ่มความละเอียดหน่อยครับ ความละเอียดของการทำ ระดับ แนวเชือกครับ เราเพิ่มความละเอียดเข้าไปหน่อย ครับ ใช้เสาคอนกรีตก็ได้ก็ราคาไม่แพงครับ เสาคอนกรีต ตะข่ายถักสานครับ ตะข่ายถักสาน หรือใช้แต่กระเบื้องก็ได้ครับ อันนี้กันกลัวหมาจะกระโดดเข้าไปครับ เข้าไปทำร้าย เจ้าห่าน หรือทำร้ายน้องห่านเรา ก็เลยใช้ยอม เปลืองขึ้นมาหน่อยครับ ก็คือซื้อ ตะแกรงสานเหล็กครับ ตะแกรงลวดสานอย่างนี้สูงแค่ห้าสิบเซนครับ ครับ จะได้ประหยัดกว่า ห้าสิบแปดสิบเซนประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ากระเบื้องเก่าที่เรามาใช้ ถ้าเราเพิ่มความละเอียดเข้าไปครับ ทั้งแนวทั้งระดับเขาจะมีความสวยงาม ครับ จะมีความสวยงาม ไม่สูงสูงต่ำต่ำ ครับส่วน รังห่านนั่นจะพอดีมีท่อเก่าครับ ท่อระบายน้ำหกสิบข้างทาง ก็เลยเอามาใช้ครับ <laughs> เอามาก่ออีกนิดนึงครับ สักสิบห้าเซน แล้วก็เอาฟางรองให้ห่านเขาขึ้นไปไข่ห่านชอบครับ เพราะว่าคอนกรีตหนาๆอย่างนี้เขาจะมีเขาเรียกว่า อุณหภูมิที่เย็นสบายครับ ไม่ร้อน นี่ก็เป็นคอกครับ คอกห่าน ครับ ที่เน้นใช้วัสดุหลักๆ ก็คือกระเบื้องเก่าที่เหลือใช้ ครับให้ห่าน สำคัญก็มีสระน้ำตรงกลางครับ สระน้ำลึกหน่อยครับตัวนี้ สระน้ำตรงกลางให้เขาได้ว่ายน้ำทำความสะอาดขนและที่สำคัญก็คือผสมพันธุ์ครับ ผสมพันธุ์ในน้ำครับ ครับก็เป็น เขาเรียกเป็นสวรรค์ของห่านเลยครับ เย็นๆก็ ออกหากินหญ้าครับ กินหญ้าริมสระ ครับ เดี๋ยวกินหมดนี้ก็จะปล่อยออกมาครับที่ประตูปล่อย ครับ มีด้านนี้ ก็มีหญ้าที่เตรียมไว้ให้ อยู่กลางทุ่งครับ ไม่รบกวนใคร ก็ป้องกันหมาให้ดีแล้วกันครับ ทำคอก ทำคอกป้องกันหมาให้ดี